สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY หลังจากคลิปที่แล้วนะ ผมได้อธิบายที่มาที่ไปของกฎของโอห์มนะ ในวันนี้ผมจะเข้าเนื้อหาการคำนวณสูตร และเทคนิคการใช้สูตรกฎของโอห์มกันนะครับ แล้วกฎของโอห์มมันคืออะไร กฎของโอห์มนะก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันกระแสและความต้านทานครับ เราจะรู้สูตรพวกนี้ไปทำไมกัน ที่เราใช้สูตรพวกนี้นะก็เพราะว่าเราต้องการรู้ค่าใดค่าหนึ่งนะจากตัวแปรที่มันให้มาไม่ครบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเรารู้ค่าตัวแปรสองตัวอยู่แล้ว ก็จะสามารถคำนวณหาค่าตัวแปรที่เหลือได้ครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะรู้ค่าตัวแปรทั้งสามแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สูตรนี้ก็ได้ครับ ซึ่งกฎของโอห์มนะได้รับการพัฒนามาจากนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันนะนั่นก็คือคุณจอร์จไซมอนโอห์มนั่นเองครับ ซึ่งเขานะได้พัฒนาลองผิดลองถูกนะจนกลายมาเป็น สาม สูตรมาตรฐานที่สำคัญ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำหรับสมการของการคำนวณครับ แรงดันเท่ากับกระแสคูณความต้านทาน กระแสเท่ากับแรงดันหารความต้านทาน ความต้านทานเท่ากับแรงดันหารด้วยกระแส ซึ่ง สาม สูตรนี้นะเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะบ่นว่าจำยากนะ เนื่องจากมันมีหลายตัวแปร เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆก็แค่จำมันในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะคั่นด้วย สาม ช่อง จากนั้นเราก็จะเขียน V ไว้ด้านบนสุดนะ แล้วก็เขียน I ไว้ด้านซ้ายล่าง แล้วก็เขียนตัว R ไว้ด้านขวาล่างครับ คราวนี้นะเพื่อนๆก็จะจำง่ายขึ้นเยอะแล้วล่ะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะต้องการหาค่าอะไรนะ ก็ให้เอานิ้วมือเนี่ยไปปิดตัวอักษรที่เราต้องการหาตัวนั้นครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากหาค่าแรงดัน แรงดันก็คือตัว V ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เอานิ้วมือเนี่ยปิดตัว V ไว้ แล้วก็เขียนตัว V ใส่กระดาษเอาไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะเหลือ I กับ R นะ เราก็ดึงมาใส่ให้ครบครับ ก็จะได้ V เท่ากับ I คูณ R ครับ ซึ่งก็หมายความว่าแรงดันเท่ากับกระแสนะคูณด้วยความต้านทานนั่นเองครับ เหมือนสูตรที่เราเขียนเมื่อสักครู่เป๊ะเลยครับ สำหรับกระแสนะที่เขาใช้ตัวย่อเป็นตัว I เนี่ย ซึ่งแทนที่มันจะใช้เป็นตัว A นะ ซึ่งหมายความว่าแอมแปร์ทำไมมันเป็นอย่างนั้นครับ ตัว I นะเราจะตั้งชื่อตามอังเดรแอมแปร์นะ ซึ่งเขาเรียกปริมาณกระแสไฟฟ้านะที่เปลี่ยนแปลงพวกนี้ว่า intensity of current นะหรือความเข้มข้นของกระแส ดังนั้นนะเพื่อเป็นเกียรติสำหรับเขา เราจะดึงตัว I มาใช้ในการคำนวณสูตรแทนกระแสครับ นอกจากตัว I นะที่ปรากฏตรงนี้แล้วนะ เพื่อนๆก็คงจะเจอบางสูตรที่เขาใช้ตัว E นะแทนตัว V ซึ่งตัว E มันก็มีที่มาที่ไปอีกละครับ ชื่อย่อของมันนะมาจาก อี เอ็ม เอฟ หรือ Electromotive Force หรือแรงเคลื่อนไฟฟ้านั่นเองครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ จะใช้ตัว V หรือตัว E นะ มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ อยู่ที่เราเลือกครับ แต่ต้องเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็พอนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเราปิด V เราก็จะได้สูตรแรงดันเท่ากับกระแสคูณความต้านทาน แต่ถ้าหากเราต้องการกระแส เราก็แค่เอานิ้วมือนะปิดตัว I ก็จะได้ I เท่ากับ V หาร R นะฮะ ดังนั้นกระแสนะจึงเท่ากับแรงดันหารด้วยความต้านทาน เหมือนสูตรที่เราเขียนเมื่อสักครู่เป๊ะครับ แต่ถ้าเราอยากหาความต้านทานนะ เราก็แค่เอานิ้วมือเนี่ยไปปิดตัว R นะ มันก็จะได้ R เท่ากับ V หาร I ครับ ดังนั้นนะความต้านทานก็เท่ากับแรงดันหารด้วยกระแส ซึ่งก็เหมือนสูตรที่เราเขียนเมื่อสักครู่เป๊ะครับ พอเรารู้วิธีการหาสูตรแล้วนะฮะ ผมก็จะยกตัวอย่างวงจรที่เราใช้สูตรพวกนี้กันครับ วงจรแรกนะ ผมจะสมมุติว่าเรามีวงจรไฟฟ้าง่ายๆวงจรหนึ่งนะ ซึ่งแบตเตอรี่เราไม่ทราบว่ามันมีกี่โวลต์ กระแสของเรามี สอง แอมป์ครับ และตัวต้านทานของเรามีค่า สาม โอห์ม เราต้องการทราบแรงดันไฟฟ้านะว่ามีเท่าไหร่ เราก็ใช้สามเหลี่ยมกฎของโอห์มพิสูจน์กันครับ โดยเอานิ้วมือนะปิดตัว V ก็จะได้ V เท่ากับ I คูณ R นะฮะ เรารู้ว่ากระแสคือ สอง แอมป์ เราก็ใส่แทนค่า เรารู้ว่าความต้านทานเท่ากับ สาม โอห์ม เราก็ใส่แทนค่าเช่นกันครับ แล้วเรานะจึงนำมันมาคูณกัน เพราะฉะนั้นนะ สอง แอมป์คูณด้วย สาม โอห์ม ก็จะได้เท่ากับ หก โวลต์ครับ เพราะฉะนั้นนะแบตเตอรี่ของเรามีแรงดันอยู่ที่ หก โวลต์นั่นเองครับ ในการหาค่ากระแสนะ เราก็จะทำเหมือนกันครับ เราก็เอานิ้วมือเนี่ยปิดตัวอักษรตัว I ในรูปสามเหลี่ยมก็จะเหลือ V กับ R ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะ V อยู่ข้างบนตัว R มันก็เลยจะหารกันครับ มันก็จะเหมือนกับเศษส่วนเลยนะครับ กระแสจึงเท่ากับแรงดันนะหารด้วยความต้านทานนั่นเองครับ ตัวอย่างนี้นะเรารู้แรงดันไฟนะก็คือ หก โวลต์ และความต้านทานอยู่ที่ สาม โอห์ม แล้ว I เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เขียน I ไว้ก่อน I ก็เท่ากับ V หาร R ดังนั้นนะเมื่อนำมาหารกัน หก หาร สาม นะ สาม สอง หก กระแสจึงเป็น สอง แอมป์ครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เพื่อนๆควรจะมีมัลติมิเตอร์เก็บไว้บ้านสักตัวหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันสำคัญมากในการเรียนรู้แบบปฏิบัติ ในการหาความต้านทานนะ มันก็เหมือนกันครับ เราก็เอานิ้วปิดตัว R นะในรูปสามเหลี่ยม แล้วเราเขียน R ทิ้งไว้ เราก็จะเหลือ V กับ I นะ สูตรนี้ก็คือความต้านทานเท่ากับแรงดันหารด้วยกระแสนะ เรารู้แรงดันไฟฟ้าคือ สิบสอง โวลต์นะ และกระแสอยู่ที่ หก แอมป์ เมื่อเอามาหารกันนะ มีความต้านทานอยู่ที่ สอง โอห์มครับ เพราะฉะนั้นนะ ความต้านทานในวงจรนี้เท่ากับ สอง โอห์มนั่นเองครับ สำหรับกฎของโอห์มที่ผมอธิบายไปนะ มันเป็นสูตรพื้นฐานนะ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ร่วมกับกำลังไฟฟ้าได้ ซึ่งจะได้สูตรที่หลากหลายมากขึ้นครับ รวมไปถึงกฎของโอห์มนะ สามารถคำนวณในหน่วยย่อยลงมาได้อีกนะ เช่นค่าไมโครมิลลินะ หรือว่าจะเป็นกิโลเมกะก็ได้เช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีในคลิปถัดๆไปนะ เพราะว่าเนื้อหามันจะยาวเกินไปครับ ส่วนคลิปนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ